สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและ FC ทุกทุกท่านคลิปนี้แอดก็จะมาสรุปชุดบนให้เนาะหลังจากที่ได้ลงแต่ละสูตรแต่ละสูตรลงไปให้เนาะ จากสูตร ทั้งสูตรเด่นสูตรปักหลักทั้งหมด 39 สูตรนี่เนาะ จะมาตามนี้แล้วก็หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย แต่ละสูตรรวมมาในนี้เนาะ คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเป็นการคำนวณสถิติย้อนหลังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เอากลับมาวิเคราะห์กันเนาะสูตรต่างๆแอดก็ได้ลงไปให้แล้วก็ตามที่เห็นวันนี้ครับเรามาเบิ่งใน ชุดสรุปแต่ละสูตรแต่ละสูตรนี่ที่แอดได้ลงไปแล้วเนาะ วันนี้มาเบิ่งในแต่ละสูตร 39 สูตร เด่นที่สุดก็จะไปที่ 2 ตัวเด่นลงมาก็5แล้วก็ ลองลงมากันนี่จะเป็น ที่ 9 แล้วก็0เห็นเนาะ มันมีเด่น4ตัวแล้วก็ ตัวที่เหลื่อมโมที่สุดก็จะเป็นตัวนี้ 2 กับ 5 ตัวนี้ก็ทอกัน สูตรโมนี้มันก็สิ มาไล่ๆเลี่ยๆกัน ใกล้ๆกันเนาะ11สูตร12สูตร10สูตร11 12สูตรนี่มีตัวนี้ แล้วตัวที่มันเหลื่อมกว่าโมจะมีตัวนี้นี่ไปที2590 2 5 9แล้วก็0ตัวเด่นกว่าโมก็จะเป็นตัวนี้ ตัวรองลงมาก็จะเป็นตัวนี้ นะ วันนี้มาเบิ่งในตำแหน่งหลักสิบ เอ้ยหลักร้อยบ่ได้ หลักร้อย หลักร้อยก็จะเป็นตัวนี้ ตัวรองลงมาก็จะเป็น9ก็จะเป็น9กับ0นะ หลักร้อยไปที่5แล้วก็9แล้วก็0ตัวเด่น จะไปที่ นี่หลักหมดไป ที่5 แล้วก็9แล้วก็0เนาะ มาเบิ่งในตำแหน่งหลักสิบ หลักสิบที่เยอะที่สุดนี่มันก็จะมาสัมพันธ์กันกับตัวนี้เนาะ ไปที่2ตัวรองไปที่1รองก็จะไปที่1ที่เหลือนี่ก็ เดี๋ยวนะ ก็จะเป็นตัวนี้ เท่ากับ ตัวนี้ก็ติดดับเพื่อนเลยพี่น้อง ตัดไปเลย จะเหลือ เด่นที่สุดไปที่2ตัวรองลงมาจะไปที่1ที่1แล้วก็3ไปที่3มันหลายสูตรที่จริงมันก็ไล่เลี่ยกันนะ ตัวที่เด่น หลักสิบไปที่2ตัวรอง มาเบิ่งในตำแหน่งหลักหน่วย2 3 7 6ได้เท่านี้พี่น้อง เท่ากับหลักหน่วยมันจะเหลืออยู่ ตัวเด่นที่สุดจะไปตัว2ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวรองลงมา ก็จะไปเป็นตัวนี้เนาะ เพราะว่ามันเด่นอันดับที่ 2 ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ 13 สูตร แล้วก็ 0 13 สูตร แต่มันมีสูตรปักหลักมันมีอยู่ อันนี้เนาะ เท่ากับ หลักหน่วย ไปที่ 9 ไปที่ 0 แล้วก็ไปที่ 5 นี่นะ <coughs> มันก็ยังสัมพันธ์กันกับสูตรตัวปักหลัก ไอ้สูตรเด่นที่มาร่วมกันเนาะ เอามาจับคู่เด่นมาเนี่ย ไปที่ 2 9 แล้วก็ 2 0 แล้วก็ 2 5 2 5 นี่ตัวนี้ แล้ววันนี้ก็ไปที่คู่รองลงมาก็จะไปที่ 19 10 แล้วก็ 15 บัดนี้เฮามาไล่คู่ตัวที่มันเหลือเนาะ บัดนี้เนาะ ตัวที่มันเหลือ ตัวนี้ไปที่คู่รอง ไปที่ 21 24 26 28 จะเป็นคู่รอง เป็นคู่รองเนาะ นะ นี่เป็นคู่รอง แต่ตามสถิติกับส่วนมากชุดบนจะมาตั้งแต่ชุด มาแต่ชุดเน้นนะ ตามสถิติ ตามไทย FC ผู้ติดตามมาตลอด ส่วนมากก็จะมาในคู่เน้นนะ เพราะบ่ค่อยมาคู่รอง อันนี้เป็นชุดล่าง 2112 นี่ อันนี้เที่ยวลาว เที่ยวลาวเพื่อผู้ใดติดตามอยู่เนาะ ตัวนี้ถ้าติดไว้เป็นตัวสำรองแล้วก็เพื่ออยากไปเที่ยวต่างประเทศตัวนี้ก็เด่นเนาะ อันนี้เป็นสรุปชุดบนคู่เด่น คู่เด่นคู่รอง เอา ก็ครบ ร้อย 10 หน่วย แล้วก็เด่นสามตำแหน่ง สามตำแหน่ง เอาลืมเขียนให้ตอนบัดนี้เนาะ ไปที่หลักร้อยไปที่ 5 มาได้เลย โอ้ย 529 แล้วก็ 520 525 หลักร้อย 929 แล้วก็ 920 แล้วก็ 925 ถ้ามักศูนย์ ถ้าหลักร้อยมักศูนย์ก็เอาศูนย์ใส่เลยพี่น้องเด้อ บอกนี่เนาะ หลักร้อยก็เบิ่งตามนี้ 020 ถ้ามันหามเนาะ 029 020 แล้วก็ 020 แล้วก็ 025 นี่เด่นในตำแหน่งสามตัว นี่ฟังให้มันเข้าใจในเท่านี้แหละเนาะ ก็ตามสถิติมันก็ FC ที่ติดตามมาตลอดก็เห็นอยู่ว่ามันบ่ค่อยไปตัวนี้มันก็สิมาแต่ ชุดเด่นนี่แหละ แต่มันก็สิมีมาตัวกลับนำยังงวด98แอดก็ว่าไป89 78แอดก็ว่าไป87เนาะ96แอดก็ว่าไปที่69เนาะมันส่วนมากก็จะมา ในชุดหน้านี่ชุดเด่นๆนี่นะตัวหน้าตัวนี้หมู่นี้จะเป็นคู่รองเนาะ เอาอันนี้เป็นสรุปชุดบน ขอให้เพื่อนๆพี่ๆและ FC ทุกท่านโชคดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องและสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ